สวัสดีครับ อ้าวรถติดไฟแดงครับกำลังออกไฟแดงแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ การเดินทางนะครับ กลับบ้านนะครับซึ่งเป็นวันหยุด ซึ่งเป็น ได้ กำหนดวันหยุดให้เราสี่วันนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับสี่วันนะครับวันที่สามสิบเอ็ดก็เริ่มไปทำงานต่อนะครับ ก็ได้พักผ่อนแต่ก็คง ไม่ได้พักผ่อนอะไรนักหนาหรอกครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ต้อง ทำงานอยู่ดีนะครับก็ต้องทำนู่นนี่นั่นอะไรนะครับเพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้อยู่ว่างนะครับแล้วก็ต้องเดินทางไปบ้าน ลูกนะครับที่ปราณบุรีนะครับแล้วก็เดินทางไปบ้านแม่ที่ไปเยี่ยมแม่ที่ เพชรบุรีอีกนะครับ ก็ต้องเดินทาง <coughs> เดินทาง ประมาณ นะครับสามบ้านก็ประมาณสามวันนะครับ ก็บ้านละวันนะครับก็ไปนอนบ้านละวัน ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับบรรยากาศ การเดินทางนะครับถึงจังหวัดประจวบแล้วครับใกล้ถึงบ้านแล้วครับก็ ไม่ได้ทำคลิปมาตั้งแต่ เริ่มเดินทางนะครับเพราะว่า รู้สึกว่า ไม่ค่อยจะนะครับมีกำลังใจสักเท่าไหร่เนื่องด้วยว่า บางครั้ง เราไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับกฎ YouTube อะไรมากนะครับเวลาเราจะทำ จะลงคลิปอะไรไปจะนะครับก็ก็กลัวนะครับ กลัวจะติดลิขสิทธิ์บ้างกลัวนู่นนี่นั่นอะไรมากมายนะครับไม่ไม่ค่อยมั่นใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ มีความรู้นะครับก็ เพื่อนๆที่เป็นช่อง YouTube ก็ได้บอก นะครับก็มีอยู่เป็น คลิปยูยูเครนนะครับยูเครนรัสเซียนะครับก็เป็นคลิปที่เราชอบนะครับแต่แล้วก็ถูกห้ามโดยอ่า YouTube นะครับ เราก็เลย รู้สึกว่าครับ รู้สึกไม่ดีนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ อ่าแล้วก็ช่องป๊าป๊าพยอมนะครับ ก็มีสองช่องนะครับก็ สำรองไว้นะครับกัน ช่องเสียหายนะครับเพราะว่าช่องเคยเสียหายมานะครับกู้คืนยากยากมากนะครับซึ่งเราทำผิดกฎ ของ YouTube แล้วก็ YouTube ก็ระงับ ช่องนะครับ ประมาณนี้นะครับช่องก็เลยใช้การไม่ได้อยู่เป็นปีนะครับเพิ่งจะมาใช้ได้ประมาณสัก นะครับสี่ห้าเดือนนะครับก็ เพิ่งจะมี นะครับก็เริ่มหายอดซับนะครับหาคนติดตามนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ นะยังไม่เยอะนะครับก็ใกล้ๆห้าร้อย ห้าร้อยซับนะครับ ก็ ถ้าได้สักพันซับก็ นะครับ ก็จะเดินทางไป นะฮะที่ องค์ปู่ปาริจิตนะครับที่นาลุงพลนะครับ ก็ อยากไปมานานแล้วนะครับ ดูด้วยว่ายอดซับเรายังน้อย นะครับผู้คนก็ยังไม่ค่อยรู้จัก นะครับก็ไปก็จะเขินๆนะครับให้มียอดซับพอประมาณก่อนนะครับก็จริงๆแล้วก็ อยากจะไปรำนะครับก็คิดไว้ว่าก็จะรำเองนะครับเพราะว่า ในอดีตเคยเป็น เคยเล่นเป็นโขนนะครับเคยเล่นโขนเป็น พระรามนะครับก็ ก็ยังพอจะมีท่าทางที่ ไล่ลำได้อยู่นะครับแล้วก็ต้องฝึกเพิ่มเติมอีกนะครับพอให้ดูสละสลวยนะครับให้ดูสวยงามนะครับแล้วก็จะไป ลำนะครับ ให้องค์ปู่ปาริจิตนะครับ ไป ก็ไปลำถวายนะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้บนแล้วครับเพียงแต่พูดว่าถ้าได้พันซับเมื่อไหร่ก็ จะไปนะครับก็ประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เผื่อจะได้ โชคได้ลาภนะครับประมาณนี้ด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศการเดินทาง นะครับรถติดไฟแดง รถติดไฟแดง เป็นบรรยากาศการเดินทาง กลับบ้านนะครับที่ประจวบนะครับ ก็ไปทำงานที่ภาคใต้ นะครับก็ วิ่งตามรถบรรทุก นะครับเพราะว่าวันนี้บรรทุก บรรทุกสิ่งของมาท้ายรถ หนักพอประมาณนะครับก็ไม่ได้วิ่งเร็ว นะครับก็วิ่งตามรถบรรทุก ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับ กลับบ้านก็น่าจะหกโมงเกือบเกือบหกโมงครึ่งแล้วครับ แสงก็หมดแล้วครับก็ก็ยังพอเห็น นะครับ ก็สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็ วันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยครับลงช็อตสั้นไปนะครับ ไป สองคลิปนะครับ ก็น่าจะทำคลิปลง ให้พอได้มีการมองเห็นบ้าง นะครับก็เป็นบรรยากาศการเดินทางกลับ บ้านนะครับที่จังหวัดประจวบนะครับก็เป็นระยะทางร้อย อ่ายี่ประมาณร้อยยี่สิบกิโลนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับดวงอาทิตย์ก็ลับเขาแล้วนะครับก็หกโมงครึ่งแล้วครับ <laughs> ก็หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมากับการทำงาน นะครับยี่สิบกว่าวัน ก็ลำบากครับไปทำงานไม่ได้ กลับบ้านทุกวันนะครับก็เดือนหนึ่งกลับครั้งหนึ่งนะครับก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินการนอน นะครับ แล้วเวลาทำงานมันเยอะนะครับบางวัน ถึงสามสิบหกชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงก็มีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ค่อยได้มีเวลาดูแล ตัวเองนะครับในเรื่องเสื้อผ้าอาหารการกิน นะครับบางทีก็กินมาม่าปลากระป๋องไข่นะครับเพื่อประทังชีวิตอยู่นะครับเพื่อให้ ได้ได้ มีแรงทำงานนะครับ ก็ไม่ทราบว่าวันนี้กลับไปบ้านจะนะครับ ให้ภรรยาทำอะไรทานนะครับก็ต้อง อยากกินอะไรอร่อยอร่อยสักมื้อนะครับก็เป็นการที่เรามุ่งมั่นกับการทำงานนะครับมุ่งมั่นกับการทำงาน ก็ ไม่ค่อยได้สนใจตัวเองสักเท่าไหร่ ครับก็เป็นบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับเหลืออีกประมาณสักสิบกิโลนะครับ ก็ทำคลิป ลงสองช่องนะครับก็เป็นคลิปการเดินทาง นะครับแสงมันหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะได้สองคลิปนี่แหละครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ป๊าป๊าพยอมมาแล้ว นะครับ ก็ขับรถด้วยนะครับแล้วก็เอามือถือกล้อง นะครับไม่ไม่ไม่ได้ตั้ง <laughs> ก็ขับช้าๆนะครับตามรถบรรทุก คันหน้าไป นะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ ก็ใครเข้ามาชม นะครับก็อย่าลืมกด ไลค์นะครับลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับกดให้เป็นกระดิ่งสีดำนะครับเพื่อ จะได้ เห็น คลิปทุกคลิปที่ ป๊าป๊าทำไปนะครับก็ฝากไว้นะครับให้ Fc นะครับช่วยกด ไลค์กด แชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามให้ป๊าป๊าเพื่อป๊าป๊าพยอมมาแล้วด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้มี พลัง กับการทำคลิป แล้วก็ สักวันหนึ่งก็ผมจะได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องลุงพล นะครับในเมื่อมี ยอดซับได้เยอะ การมองเห็นกว้างขึ้นนะครับก็มีกำลังใจ ที่จะพูดนะครับ ก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสายกวาดนะครับ ก็รวมๆกันนะครับ ก็อยากจะพูดอะไรก็ก็จะพูดแสดงความคิดเห็นอะไรก็อยากจะแสดงความคิดเห็น นะครับ ก็ โดยเฉพาะอ่า กลุ่มที่เป็น Fc พอตอนะครับ ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืม ฝากช่อง นะครับสองช่องนะครับ ช่อง ป๊าป๊าสตอรี่นะครับหนึ่งช่องแล้วก็ป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ เป็นช่องสองนะครับ <coughs> ตามหลังด้วย Fc พอตอนะครับ อ่าก็เป็นบรรยากาศการเดินทาง นะฮะกลับบ้านซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วเดี๋ยวน่าจะเป็นการไลฟ์สดนะ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ กับการเดินทาง อของป๊าป๊าสตอรี่และก็ป๊าป๊าพยอม ผาสุก ป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับสองช่อง นะครับ ฝาก Fc ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ป๊าป๊าสตอรี่แล้วก็ ป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับสองช่อง คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับด้วยกับบรรยากาศการเดินทางรถเริ่มเยอะนะครับ เริ่มมืด นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ